XO CUBE กาแฟสดรูปแบบก้อนฟรีซดรายเจ้าแรกในไทย ระเบิดศึกตลาดกาแฟ three in one ชูความต่าง ล็อกความสด ชิงส่วนแบ่งปีแรก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท King Feed and Die เดินเกมรุกตลาดกาแฟส่งแบรนด์ XO CUBE กาแฟสดรูปแบบก้อนฟรีซดรายเจ้าแรกในประเทศไทย ปลดล็อกกาแฟแบบซอง three in one ฉีกทุกกฎด้วยกระบวนการพิเศษ Test แอล โอ ซี รสเข้มเต็มก้อน และความสด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์เติมความสะดวกคนรักกาแฟรวม สาม รสชาติ XO CUBE three in one มอคค่าและอเมริกาโน่ พร้อมลุยตลาดด้วยกลยุทธ์ ดี อาร์ ไอ เอ็น เค ชิงยอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท จาก สามหมื่นสามพัน ล้านบาทของตลาด three in one ในปีแรก มั่นใจเป็นตัวเลือกช่วยเพิ่มอัตราการดื่มกาแฟของคนไทย ทะยานสู่เจ้าตลาดกาแฟตัวจริง XO CUBE หรือชื่อภาษาไทยว่า XO CUBE เป็นนวัตกรรมใหม่ของกาแฟในรูปแบบของกาแฟสดฟรีซดรายแบบก้อน ซึ่งจะเป็นแบรนด์แรกและโรงงานแห่งแรกในประเทศไทย ที่มีความสามารถในการผลิตสินค้าลักษณะพิเศษนี้ออกมา สร้างความแตกต่างและความสะดวกในการชงมากกว่ากาแฟสดฟรีซดรายทั่วไปในตลาดเมืองไทย ที่อยู่ในรูปแบบของผงบรรจุขวด ทำให้ผู้บริโภคไม่เข้าใจในคุณสมบัติที่แตกต่าง และยังมีราคาสูงกว่ากาแฟทั่วไปถึง สอง เท่า จากการนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ
จริงๆ วันนี้เราตั้งใจประชาสัมพันธ์ให้กับผู้บริโภคทราบถึงกาแฟรูปแบบใหม่ของเมืองไทยนะครับ ในรูปแบบกาแฟ freeze dry รูปแบบก้อนเจ้าแรกของไทยนั่นเองครับ เพราะว่า เราเชื่อว่ามันเป็นกาแฟที่ดีที่สุดณปัจจุบันที่หาได้ในเมืองไทยแล้วครับ
Freeze dry เป็นนวัตกรรมที่ใช้กระบวนการความเย็นเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์กาแฟแปรรูปออกมาเป็นของแห้งนะคะ ใช้อุณหภูมิต่ำใช้ระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงสามารถเก็บกลิ่นรสของกาแฟให้หลงเหลือได้มากกว่ากาแฟที่เป็น spray dry ผงทั่วไปค่ะ
ค่ะ อ่า กาแฟของเราอะค่ะ ออกมามีกี่รสชาติ รสชาติอะไรบ้างอะไร
มีสามรสชาติด้วยกันนะครับหนึ่งก็คืออเมริกาโน่นะครับ แล้วก็มา three in one แล้วก็มอคค่านะครับ ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับผู้บริโภคแต่ละท่านนั่นเองนะครับ
เห็นว่าชงไม่ยากด้วย
ครับเพียงแค่หยิบก้อนกาแฟ XO CUBE นะครับหย่อนลงไปในแก้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อน อาจจะคนนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้กาแฟสดเรียบร้อยแล้วครับ ปีแรกที่เราตั้งใจนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดกาแฟสำเร็จรูปนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ เพราะว่ามูลค่าตลาดกาแฟสำเร็จรูปเนี่ยทั้งประเทศนี่อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านนั่นเองครับผม
ในอนาคตมีวางแผนของ รสชาติอื่นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เราก็มีการ plan ในเรื่องของรสชาติอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยอาจจะเป็นชานะครับ หรือไม่ก็เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ อาจจะไม่ใช้น้ำตาล แต่ว่า แต่แล้วอย่างไรก็คงต้องดูก้าวแรกที่เราเดินวันนี้ก่อนนะครับ ว่าผู้บริโภคเนี่ยตอบรับดีขนาดไหนนั่นเองครับ
และณตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายมีกี่ช่องทางอะไรบ้าง
ปัจจุบันเราจัดจำหน่ายในไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่าง Lotus นะครับ แล้วก็มีออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Marketplace ว่าง่าย Shopee Lazada ครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook ไลน์ แอด TikTok นะครับ แล้วแล้วก็เว็บไซต์ ซึ่งเรากำลังดีลในเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและร้านค้าทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เอ่อผมอยากให้ผู้บริโภคลองชิมครับ เราอาจจะไม่ได้มีbudget โฆษณาเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือเราอยากแจก sampling ให้เยอะเพื่อให้ผู้บริโภคได้ลอง แล้วเราก็จะพูดแบบจากใจจริงว่าลองของผมเถอะ ถ้าแล้วถ้ามันดีช่วยซื้อผมหน่อย ผมจะได้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีๆออกมาสู่ผู้บริโภคได้อีกครับ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะครับว่าอะไรเป็นแนวคิดที่เราทำกาแฟ ก้อนเนี่ยแตกต่างคนอื่น
เอ่อ รูปแบบก้อนนะครับ แค่จริงๆมันคือความสะดวกสบายครับ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้คนมากกว่าครับเอ่อจริงๆกาแฟ freeze dry ในประเทศไทยเรามีอยู่แล้วนะครับ เป็นรูปแบบเกล็ด มันก็เป็นรูปแบบขวดบรรจุขวดเวลาที่เราจะกินเราต้องตักใส่ปริมาณเอาเองถูกไหมครับทีนี้เพื่อความง่ายสะดวกของผู้บริโภคที่เริ่มใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้นนะครับ เราก็เลยนำเสนอในรูปแบบใหม่เป็นแบบก้อนหนึ่งก้อนต่อหนึ่งเสิร์ฟครับผม
ก็
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยฮะวัตถุดิบเนี่ยเรานำมาจากภาคใต้ภาคเหนือ
เอ่อเรานำมาจากภาคใต้ชุมพรนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการนำเข้าจากประเทศเวียดนามครับ
ทั้งสองสายพันธุ์ทั้งอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าเรามีนำเข้ามาจากเวียดนาม ซึ่งเป็นอันดับสองที่มีการส่งออกกาแฟของโลกนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราซื้อมาจากทางภาคใต้คือชุมพรค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนลองดูครับ เพียงแค่ลองนะครับ ฉีก XO CUBE กาแฟ freeze dry รูปแบบก้อนนะครับ เหมือนที่สโลแกนสั้นๆที่ติด product เราคือล็อคความสดรสพรีเมียมรูปแบบก้อนครับ ฝากกันลองด้วยนะครับ
ฝากว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เราทำกาแฟ freeze dry ในประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบบก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ากาแฟนวัตกรรม freeze dry จะตอบโจทย์ผู้บริโภคในเรื่องของคุณภาพรสชาติ แล้วก็ความสะดวกที่ผู้บริโภคต้องการณตอนนี้ค่ะ ขอฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ